สวัสดีท่านผู้ชมครับสวัสดียามเช้า วันนี้มาเจอกันหมายเดิมครับกับคลิปที่แล้ว หลังจากใส่ด้วงเหยื่อขี้ใต้ไปครับมัน ไม่ค่อยกินเท่าไหร่10 กว่าหลังได้ไปแค่3ตัวเองครับได้ตัวใหญ่ตัวนึงแล้วก็ตัวรุ่นๆกรอบๆ2ตัวครับ ก็เลยเอากับเหล็ก วงเดือนครับมาลง20หลังครับใส่ยันนู่นเลยครับ เหยื่อ เปลี่ยนเหยื่อใหม่ครับลองดูครับเผื่อจะหมานครับ ฝากติดตามรับชมนะครับไปครับตามลุ้นตามเชียร์ไปด้วยกัน จะได้ตัวไหมจะเหลือให้เราไหม <laughs> หมายจะแตกหรือเปล่าครับไปครับ คราวนี้ เอาเป็นนี่ครับเอาถุงสีฟ้ามาหมายไว้ แต่เช้าเลยครับเนี่ยพระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นดีแล้วครับ หวังว่าจะโดนครับ เลือกแบบจุดเน้นๆจุดเน้นๆโบ๊ะบะเบะโบ๊ะ บึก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  ไม่เอาครับ อันนี้ไม่เอา มาไม่ถึงหรือไม่มีตัว <laughs> หมดตัวเลย ไม่เอาครับ ทางเลื่อมๆเลยครับ ไม่โดน มันเป็นทางวิ่งครับก็เลยจัดทั้งหน่อย เอาโดด เอา กลับลั่นไม่ได้ตัวครับ อะไรครับเนี่ย นี่มันเป็นทางเนี่ยกัดหญ้าขึ้นมาข้างบนนะครับ บืดลงมาครับ อ่ะเฮือ อะไรครับ โหขนยังใหญ่เลยครับนี่ ขนติดเต็มเลย แสดงว่าไม่ตัวใหญ่ครับมันไม่งับคอเนี่ย ไม่อยู่ครับมีแต่ขน ไว้ดูต่างหน้า โอ้โหตัวยังอยู่แน่ครับ อะไรครับเนี่ย โอ้โหได้ลุ้นได้เสียวครับจะเข็ดหรือยังเนาะ มาครับหลังนี้ ปรับไหม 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 นั่นไงเรียบร้อย มาแล้ว โอ้ย อันนี้ กลางตัวเลยครับ เข้าข้างหลังหรือไงเนี่ยทำไมมัน <laughs> ติดแปลกๆมาแล้ว มันแดงขึ้นเลยครับ โอ้เข้าข้างๆกลับครับเนี่ย สวย <laughs> โดนซ้ายขวาแล้วครับเงี้ยง <laughs> เต็มตัวครับอย่างนี้ไม่พลาด เนี่ยทั้งขาทั้งตัว อ้วนตึ๊บครับ โอ้ยตัวสวยครับ 4-5 ขีดตรงนี้ครับเนี่ย ตัวเกือบฝ่ามือครับ 3-4 ขีดไม่ขาดครับโอเค แก้ว มาครับตามลุ้นกันต่อ3หลังได้1แต้มแล้วครับ ลั่นฟาวไป1ได้เสียวครับเหลือแต่คน <laughs> ได้ตัวก็ถือว่าหมานครับไป จะมีแต้มต่อไหม ยาวไปยาวไป โบ๊ะบะไหมนี่โบ๊ะบะไหม โบ๊ะบะเบ๊ะโบ๊ะ อันนี้ไม่ผ่านมาครับ เนี่ยเป็นแยกลื่นๆเลยทาง ไม่เป็นไรครับ เอาเรียบร้อยนี่ครับ นี่รูมันครับ นี่ผมดักวางไว้ตรงนี้นะครับหน้ารูเนี่ย เรียบร้อยครับโอ้โหมดแดงไฟขึ้นเลยครับขออภัย ไม่เหลือครับ ตัวสวย เต็มกราฟเงี้ย ไม่รอดครับอย่างเงี้ย นี่ครับรูมัน ผมดักไว้ตรงนี้ครับดักไว้ไกลๆคุยนะครับกันว่ามัน หาพิงให้มันเข้าด้านหน้าอย่าให้มันเข้าด้านหลังครับพิงต้นข้าวไว้ แล้วก็ให้มันออกให้เลยสุดขุยไปครับไม่งั้นเดี๋ยวมันคุยดินใส่กลับครับ ถ้ากลับไม่ลั่นก็ดินกบไปแล้ว <laughs> เสียโอกาสเสียนั่นครับ มาแล้วครับเต็มสวยเต็มสวย ยาวไป นี่ครับขี้ตายไม่ค่อยกินต้องเจออย่างนี้ เรียบร้อยกัดตลอดแนวครับ มาครับตรงนี้ ทางแยกทางแยกจะแบกไหมทางแยกจะแบกไหม เรียบร้อยอีกแล้ว ทางแยกจะแบกไหม มาแล้ว นี่ครับตัวสวยนี่ตัวสวย ลูกโตแล้วครับอันนี้ นี่ครับคราวที่แล้วเนี่ยมันมี2เส้นนะครับปื๊ดมานี่1เส้นข้างล่างอีก1เส้นครับ แล้วมันประจบกันตรงนั้นผมเลยวางไว้ตรงนั้นเลยครับโอกาสได้ตัวสูงครับทางแยก รอยตัด นวลเลยครับอ้วนครับ อ้วนแน่ๆครับนี่ท้องนวลเลย ตัวไม่แข็งครับน่าจะเข้าเช้ามืดอะ แก้ว ตรงนี้3หลัง2ตัวครับ รู้เรื่อง นี่ครับมันยังมีรอยกัดข้าวอยู่ครับไม่รู้ตัวที่ติดหรือเปล่า เดี๋ยวต้องเว้นไว้สัก 2-3 วันครับมาดูอีกทีมีร่องรอยไหม หมายสวยครับหมายอยู่ติดป่าอ้อยนี่มีแต่หนูใหญ่ครับหนูเล็กไม่ค่อยมี เมื่อวานมานี่ <laughs> มาซ้ำหมายเก่าตัวเองครับแล้วก็ มาดักไว้จะหมดอยู่แล้วมีลุงคนนึงมาจะมาดักครับพอดีเราลงก่อน ว่าเหยื่อขี้ใต้มันไม่ค่อยเอาครับก็เลยลองเปลี่ยนเหยื่อดู ไม่งั้นหมายแตกอีกครับ <laughs> ไปครับ นี่มีร่องรอยการเดินครับแต่ไม่รู้ใช่ตัวที่เราได้ไปหรือเปล่าครับ มาดูหลังนี้กันครับ โบ๊ะบะไหมอันเนี้ยโบ๊ะบะเบะโบ๊ะ บึ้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  เบะไหมเบะไหมแควบ ไม่เบะครับยังอยู่ นะครับรอยกัดต้น ต้นพวกรากผักบุ้งรากอะไรครับแล้วเป็นร่องไปนู่นปื๊ดยาวไปนู่นครับ อาจจะไปโดนหลังอื่นครับ ยังไงยังไงใครออกคอยมันหมานครับช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงรักษาสุขภาพด้วยครับ พอได้อยู่ได้กินครับหากินใกล้ๆบ้านไม่ได้ไปไกลครับไม่ได้ออกต่างจังหวัดเลย หลังนี้เป็นไงครับ หลังนี้ไม่โดนครับ เห็นเป็นรอยสามแยกครับเป็นรอยหนูเล็กก็มีครับกะว่าหนูอะไรมาก็โดนหมดครับ ไม่มาครับ หลังนี้ครับขุยเลยขุยเลย หลังนี้ดักไว้สอง ไม่แน่ใจว่าสองทางหรือเปล่าน่าจะทางเดียวครับวันนี้ ดักไว้ข้างล่างขุยใหญ่ๆครับ เม็ดใหญ่ๆโบ๊ะไหม ไม่โดนครับ นี่ครับยังอยู่ นี่มันรอยเลื่อมๆนะครับไม่แน่ใจว่าตัวยังอยู่ไหม หรือหนูเล็กวิ่งก็ไม่รู้ครับ แม่น่าเสียดายครับ หรือตัวพวกเอาไปแล้วก็ไม่รู้ครับหรือมันออกลูกก็ไม่รู้นะ นี่ครับมันมีสองทางเลย สองทางออก ตรงนู้นเป็นรอยรูออกครับนั่นเปลวออก แต่มันเก่าแล้วครับ รอยไม่เลื่อมเลย ก็เลยดักไว้ฝั่งเดียวครับ ไม่โดนครับ ฝั่งนี้จะไม่ค่อยมีรอยเยอะเท่าไหร่ครับ จะอยู่ฝั่งต่ำๆครับเป็นน่าจะไปหาของกิน นี่ครับ รูคุยมาแล้วมันเฉียงมาทางนู้นครับปี๊ดผมเลยไปดักอีกดักไปทางนู้นครับ <laughs> ทางนี้ หลังเมื่อกี้ไม่มีอาการครับไม่โดน ก็เลยดักไว้ฝั่งนี้ครับ ลั่นไหมโบ๊ะไหม โบ๊ะไหมโบ๊ะไหม ไม่โบ๊ะครับ เนี่ยมันรูมันออกมาทางนี้เนี่ยวิ่งมาอย่างนี้ครับ ผมดักไว้ทางโค้งทางแยกนะครับ ไม่มีอาการเลยครับ เดี๋ยวลุ้นได้เสียว หลังนี้ไม่โดนครับ นี่ครับกันไว้มันออกมาข้างหลัง ขุยยาวไปนู่น ไม่โดน อันนู้นขุยใหม่ๆเลยครับ ตัวอยู่แน่ครับ โอ้โห ลั่นฟาว ลั่นไม่ได้ตัวครับลุด นี่ขุยเปียกๆเลยครับ ขุยใหญ่ๆเลย โอ้มั่นใจเลยครับตรงนี้ ผมแหวกเนี่ยครับ รูอยู่นี่ แหวกหลบๆทางมาหน่อยครับ กันมันคุยขี้ดินใส่ อะไรครับเนี่ยโอ้โหอันนี้ เสียดายครับอันนี้ใหญ่ใหญ่จริงครับรูเบลอเลย <laughs> เม็ดยังใหญ่เลยครับ มีขนน้อยๆติดอยู่ครับ แล้วหนูเล็ก เล่นก่อนก็ไม่รู้เนี่ย อะไรครับเนี่ย โอ้เสียดายครับหลังนี้ นี่ตัวอยู่1,000,000%นะเนี่ย <laughs> เปียกๆเลย อ่ะมันอาจจะไปกินหลังนู้นครับ อะไรครับเนี่ย โบ๊ะไหมมากินหลังนี้ โบ๊ะทีเถอะ โบ๊ะทีเถอะ โอ้โหหลังนี้ไม่เอา แก้ว เสียดายเลย ครับมาดูหลังนี้ตรงนี้เป็นน้ำเยอะๆครับเนี่ย มันข้ามไปครับรอยกัดข้าวกัดอะไรเต็ม สวยครับตรงเนี้ยไม่รู้จะได้ตัวป่ะครับ นี่กัดข้าวใหม่ๆเลยครับ ข้าวเขียวๆเลยครับ นี่กัดข้าวตลอดแนวนะครับ หวังว่าจะโดนครับ นี่ครับรอยเดินข้ามมาฝั่งนี้ครับข้ามน้ำมา ฝั่งนี้น้ำเยอะครับ หนูน่าจะอยู่คันคูนะครับคันคูคลองนะครับ มาครับ โบไหม ไม่โบครับ รอยเท้าให้เละเลยครับ ไม่มาหรือมาไม่ถึงก็ไม่รู้ครับ ไม่โดน นี่ครับผลงานเช้านี้ กับเหล็กเกือกม้าครับ20 หลังครับ ได้3ตัวน้อยๆครับไม่ใหญ่มากตัวนั้น 2-3 ขีดครับตัวรุ่นเดียวกันเลยนะครับ สงสัยหมดครับโหเสียดายรูใหญ่ครับลั่นฟาวไป2หลังครับ3ตัวนี้เกือบโลแล้วครับ พอได้อยู่ได้กินครับมาไกลพอสมควรพอได้ค่าน้ำมันครับ ค่านมค่าขนม ค่ากับข้าวยามเช้าก็โอเคแล้วครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ แม่หนูตัวอ้วนมากครับ นิ่มๆอยู่เลยครับเข้าค่อนแจ้งแน่ครับเดือนมันจะหงายหรือไงไม่รู้นะ ขายออกขายมาครับเช้านี้ได้ กับเหล็ก20หลัง กับวงเดือนครับได้3ตัวก็ ถือว่าโอเคแล้วครับไม่หมานเท่าไหร่ ดีกว่าแห้วครับ <laughs> มาไกลพอสมควร กับหมายเดิมๆหมายเก่าๆครับเดี๋ยวทิ้งระยะแล้วค่อยมาดูอีกทีครับ ไม่รู้ว่าหมายจะแตกก่อนหรือเปล่าครับหมายสวยด้วย โอเคครับใครออกขายหมานเจอกันคลิปหน้าขอบคุณครับ